สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นชุดแรกของเย็นวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นนะครับงาน TK Smart ตัวนี้เป็นห้ารูหนึ่งร้อย นะครับอ่าใส่ได้กับรถ Altis ได้ทุกรุ่น ถ้าผมจะให้ผม turn มากับ Altis นี่แหละประมาณปี สิบเจ็ด นะครับล้อตัวนี้นะครับสเปคห้ารูร้อยนั่นคือใส่กับรถพวกตระกูล Altis Vitz Prius Corolla Sienna แล้วก็ Veloz ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับขอบ สิบเจ็ด นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อ Made in Thailand นะครับผลิตบ้านเรา Offset อยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ Offset อยู่ที่ สามสิบห้า นะ นะครับอ่านะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะครับตัวนี้เมื่อกี้ที่สเปคไม่ได้เขียนไว้นะครับตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด ผมดูจากสายตามันจะกว้างประมาณ เจ็ด นิ้ว นะครับ Offset สามสิบห้า นะครับก็ใส่เอาติดได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะ สินค้ามีพร้อมเปลี่ยนเบิกใหม่วงหนึ่งเกือบ สี่พัน แน่นอนหน้าตาแบบนี้นะครับผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพง นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ